เป็นเวลานานที่จังหวัดขอนแก่นเรา จากนั้นก็มาพักอยู่ที่วัด อะไร มีสามเหลี่ยมมีนา วัดอะไร ก่อนมันเป็นดงเหรอ วัดอะไร
ชัยวัน วัดป่าชัยวัน
เหรอ
ที่สามเหลี่ยมในวัดป่าชัยวัน
อันนี้ละวัดนี่ ที่เป็นสามเหลี่ยมแต่ก่อนมันเป็นดงทั้งหมดนั่นน่ะ ตึกรามบ้านช่องเต็มอย่างนั้นเป็นดงทั้งหมด วัดนี่อยู่ในดงนั้นนี่แหละ นั่นแหละนานขนาดนั้นมาพักอยู่นี่หลายวันอยู่อาทิตย์กว่า มาพักอยู่กับท่านอาจารย์คำดีอัน หลังจากนั้นก็ไม่ได้พักนานที่ไหนแหละมาก็เป็นการเป็นเวลาดังที่มาเนี่ย ที่มาพักนานอยู่บ้างก็ ที่วัดเหล่างา มาที่แรกตั้งแต่บวชใหม่ๆโน้น แล้วก็มาพัก ที่วัดชัยวันเลย
วัดป่าชัยวัน วัดป่าชัยวัน
ที่พักอยู่ที่วัดป่าชัยวันสามเหลี่ยมนี่นะเดี๋ยวนี้มันเป็นตลาดแล้วแหละวัดนี้นะ คือตลาดตีเข้าไปแหลกหมดแล้วเป็นตลาดแต่ก่อนเป็นดงนะเป็นดงทั้งหมดที่สามเหลี่ยมนี่ไม่ได้มีบ้านผู้บ้านคนเลยเป็นดงล้วนๆนะ ปีพ.ศ. 95เรามาที่นั่น เข้าไปพักกับท่านอาจารย์คำดีเป็นเวลานาน แล้วก็เข้าไปทางภูเวียงไปภาวนา อยู่โน่นคนเดียวนะไปคนเดียวคนเดียว ออกจากท่านอาจารย์คำดีก็ไป ทางโน้นทางอำเภอภูเวียงพอดีเจ้าคุณอุปชาก็ให้คนไปตามเอากลับไปอุดร กลัว เราจะหนีจากเขตอุดรยังไงก็ไม่ทราบเลย จากนั้นมันก็ไม่ค่อยได้มาพักที่ จังหวัดขอนแก่นเราไม่ได้มาพักก็มาเทศในพี่น้องหลายฝั่งนี้ก็ดีแล้วนะ ให้พากันสนใจอรรถธรรมนะ <coughs> เวลานี้มีแต่กิเลสเหยียบย่ำทำลายธรรม ธรรมจนไม่ปรากฏในชาวพุทธเรา มีแต่กิเลสความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมความลืมเนื้อลืมตัว ความ ฟุ่มเฟือย กระโดดโลดเต้นไม่รู้จักเป็นจักตาย มีเต็มบ้านเต็มเมืองเวลานี้กิเลสกำลังแผลงฤทธิ์นะ เวลานี้ธรรมแทบไม่มีเหลือ ในบ้านในเมืองในวัดในวา วัดป่าวัดบ้านก็จะแหลกไปหมดเพราะกิเลสมันเผาเอาเผาเอา วัดบ้านก็จะไม่มีเหลือ จะเหลือแต่พระหัวโล้นๆเท่านั้นแหละเอาผ้าเหลืองเข้ามา ห่มคลุมครองแล้วก็เรียนวิชาทางโลกทางสงสารไป เรียนวิชาของกิเลสนั่นแหละ วิชาของธรรมไม่สนใจ นี่กิเลสเอาไฟเข้าไปเผาในวัดแล้ว วัดหนึ่งหนึ่งกลายเป็นส้วมเป็นฐานไปแล้วเวลานี้ ดูเอาตามีหูมีไม่ได้อุตริ เราพูดอย่างตรงไปตรงมาเป็นภาษาพระเป็นภาษาธรรม พูดอย่างตรงไปตรงมา แต่ก่อนพระก็รู้สึกว่ามีความหิริโอตตัปปะ ต่อบาปต่อกรรมทั้งหลายเวลานี้กลายเป็นพระหน้าด้านขึ้นมามากมาย บวชมามากเท่าไหร่แทนที่จะทำศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองกลับบวชขึ้นมาเผาศาสนาไปแล้วเวลานี้ พระเลยกลายเป็นข้าศึก ของส่วนรวมไปจะว่าไง ก่อเรื่องนั้นก่อเรื่องนี้ขึ้นมาเผาที่นั่นเผาเรื่องนี้ด้วยเรื่องต่างๆที่ไม่เป็นประโยชน์นอกจากเป็นโทษโดยถ่ายเดียวเท่านั้นเดี๋ยวนี้มันแตกกระจัดกระจายไปหมดนี่ละที่ว่าศาสนาผู้ครองศาสนากลับมาเป็นภัย ต่อศาสนาใช่เองแล้วต่อจากนั้นก็เป็นภัยต่อส่วนรวม อย่างนี้ไม่ว่าวัดบ้าวัดบ้านวัดป่ามันมีกิเลสด้วยกัน มันมีความผิดความพลาดได้เช่นเดียวกันนั่นแหละถ้าใครหลวมตัวไปกิเลสตัดคอมันคอขาดคอขาดเลยมีแต่พระ ศีรษะไม่มีพระ คอขาดพระคอขาดพระหัวด้วนศีรษะด้วนไปหมดแล้วแหละกิเลสมันกัดเอากลืนเอาอยู่ในวัดในวาอย่างนี้มันก็ไม่ละอายบาปมันเป็นบ้ากับกิเลสไปหมดให้ลากให้จูงไปทุกแห่งทุกหน สุดท้าย ทำเลวัดนั่นเป็นทำเลหาอยู่หากินของกิเลส สร้างเป็นส้วมเป็นฐานขึ้นมาให้กิเลสได้สร้างความสกปรกใส่วัดใส่วาพระเณรได้กลายเป็นพระส้วมพระฐานไปหมด พระที่จะเป็นอรรถเป็นธรรมทรงมรรคทรงผล สวรรค์นิพพานอย่างนี้จะไม่มีแล้วนะเวลานี้เพราะอำนาจของกิเลส มันกลืนไปเรื่อยๆมันหน้าด้านที่สุดไม่มีอะไรเกินกิเลส หลวมมือมันสอดมือเข้าไปหลวมแขนสอดแขนเข้าไป พอได้อะไรคว้าติดมือมาติดมือมานี่แหละ พระเราเลยเลอะเทอะไปหมดเวลานี้นะ ให้พากันตั้งใจพระลูกพระหลานที่นั่งฟังเต็มศาลาอยู่เวลานี้ อย่าให้กิเลสเข้ามาเหยียบย่ำทำลายได้ เพศของพระเป็นเพศที่ชนะกิเลส พระพุทธเจ้าเป็นผู้ชนะกิเลสพระสงฆ์สาวกเป็นผู้ชนะกิเลส ด้วยความภาคความเพียรความจริงจังความกล้าหาญชาญชัยต่อ การต่อสู้กับสิ่งชั่วช้าละโมกทั้งหลายจนได้ชัยชนะขึ้นมาครองใจ กลายเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ขึ้นมา เราเป็นลูกศิษย์ตถาคตขอให้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติกล้าหาญชาญชัย ต่อศีลต่อธรรมกำจัดสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย พระพุทธเจ้าตำหนิแล้วเราจะไปอวดดีกว่าพระพุทธเจ้า ว่าตำหนิพระองค์ตำหนิว่าสิ่งกิเลสเป็นของไม่ดี เรายังกลายเป็นเห็นว่าเป็นของดีตะเกียกตะกายล้มลุกคลุกคลานไปตามมันแล้วเสร็จนะ จะไม่มีอะไรเหลือติดเนื้อติดตัวมีแต่ผ้าเหลืองเกิดประโยชน์อะไร ตามตึกรามบ้านช่องมีไปหมดผ้าเหลืองแล้วโกนก็เหมือนกันโกนผมโกนจนกระทั่งถึงหนังหัวไม่มีเหลือเหลือแต่กระโหลกศีรษะก็โกนได้แต่มันไม่ใช่ มันไม่ได้ดีเพราะการโกนผมถ้าไม่ตั้งใจปฏิบัติตามศีลตามธรรม ให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตามศีลตามธรรม อย่าคุ้น เราเป็นพระ อยู่ในวัดก็เป็นพระออกนอกวัดไปก็เป็นพระไปสับปนกับชาวบ้านเราก็เป็นพระอยู่งั้นการระมัดระวังตัวตามหน้าที่ของพระเพศของพระจึงเป็นหน้าที่ของเราอย่างเต็มตัว เป็นทางก้าวเดินเพื่อมรรคผลนิพพานตามทางของศาสดาที่ทรงสั่งสอนไว้แล้วเพื่อมรรคผลนิพพาน บรรดาสาวกทั้งหลายที่ก้าวเดินตามเสด็จพระพุทธเจ้าก็สำเร็จเป็นอรหัตหลานขึ้นมาเป็นกลายเป็นสังฆังสรณังคัจฉามิของพวกเรา นี่แหละล้วนแล้วตั้งแต่ผู้ท่านชำระกิเลสด้วยวิธีการต่างๆการเดินจงกรมการนั่งสมาธิการภาวนาการสังรวมกายวาจาใจของตนด้วยสติพินิจพิจารณาด้วยปัญญาอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ตามเสด็จพระพุทธเจ้าทุกฝีก้าวเลย ถ้าไม่มีสติไม่มีปัญญาเดินเลิกเผลอสติเป็นเรียกว่าปราศจากที่พึ่ง ศาสดาไม่มีสติ ธรรมปัญญาธรรมไม่มีไม่มีศาสดาติดตัวไม่มีความละอายบาป ข้ามเกินพระธรรมวินัยล่วงล้ำเขตแดนของธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไปแล้วเหยียบย่ำไปมาไปหมดนี่ก็เรียกว่าเป็นลูกศิษย์ตถาคตไม่ได้ นอกจากเป็นเทวทัตในนามลูกศิษย์ตถาคตเท่านั้น พากันตั้งอกตั้งใจ มรรคผลนิพพานกับกิเลสนี้มีอยู่ในหัวใจอันเดียวกัน ถ้าเราเอนไปทางกิเลสคือความโลภความโกรธราคะตัณหา ความ เลินเล่อเผลอสติมันก็เป็นกิเลสไปวันยั่งค่ำขนความทุกข์ความทรมานใจยุ่งเหยิงวุ่นวายมาให้ตัวของเราเองคุณค่าของพระก็หมดไปทุกวันทุกวันจนกระทั่งเหลือแต่หัวโล้นผ้าเหลืองคลุมอยู่เท่านั้นถ้าเราเป็นผู้มีสติสตังกำจัดสิ่งชั่วช้าลามกที่เรียกว่ากิเลสซึ่ง เป็น ธรรมชาติที่พระเจ้าทรงตำหนิแล้วเราก็จะชำระกิเลสได้โดยลำดับลำดา มรรคผลนิพพานมีอยู่กับเราของผู้ มีความรักใคร่ใกล้ชิดต่ออรรถต่อธรรม กิเลสก็จะค่อยห่างไปห่างไปสุดท้ายกิเลสหมดได้นะ พระพุทธเจ้าเป็นผู้กิเลสหมด สาวกอรหันต์กิเลสหมด หมดเพราะอะไรหมดเพราะชำระสาสาง หมดเพราะการซักฟอกด้วยอรรถด้วยธรรมธรรมเป็นเครื่องซักฟอกกิเลสให้หมดไปได้ กิเลสจะไม่มีเหลือเลยถ้าเป็นผู้รักใคร่ใกล้ชิดกับธรรมประกอบความภาคความเพียรชำระตนอยู่เสมอ เราจะได้ครองอรรถครองธรรม สมาธิคือความสงบร่มเย็นแน่นหนามั่นคงของใจก็จะมีขึ้นจากหัวใจพระนั่นแหละ หัวใจพระผู้มีอรรถมีธรรมในใจ กิเลสก็จะค่อยอ่อนตัวลงอ่อนตัวลงเกิดอยู่ในหัวใจเดียวกันเราไม่ส่งเสริมกิเลสกิเลสก็ไม่งอกเงยเจริญรุ่งเรืองได้เราส่งเสริมแต่อรรถแต่ธรรมธรรมก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นได้ก็ปราบกิเลสให้กระจายหายไปหมดจนกระทั่งไม่มีอะไรเหลือ ในใจเลยดังพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายนั่นท่านผู้เลิศเลอจาก เพราะการชำระกิเลสนะไม่ได้เลิศเลอเพราะการสั่งสมกิเลสเอากิเลสมาอวดธรรมอย่างที่เป็นอยู่เวลานี้ดูไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวเวลานี้พวกเรามีแต่พวกเอากิเลสมาอวดธรรม เอากิเลสมาอวดธรรมก็เท่ากับเอาส้วมเอาฐานมาอวดธรรมนั่นเอง อวดธรรมคือทองทั้งแท่ง แล้วมาโกยโกยมาสิ อยู่ส้วมไหนส้วมไหนมันก็มีแต่มูดแต่คูดโกยขึ้นมาแข่งขันกับทองคำ เอามาเท่าไหร่มันก็เป็นมูดเป็นคูดของมันอยู่เต็มตัวเต็มตัวมันจะเป็นทองคำได้ยังไงก่อนนี้กิเลสมันเป็นกิเลสมาตั้งกับตั้งกันจะมาแข่งดีกับธรรมพระพุทธเจ้าให้เป็นทองคำแทนทองนะให้ทองเป็นมูดเป็นคูดมันเป็นไปไม่ได้นะ เราต้องกำจัดมันออกให้มันหมดสิ้นไปจากใจเรื่องมรรคผลนิพพานประกาศท้าทายอยู่กับธรรมของพระพุทธเจ้าและผู้ทำจริง รักษาศีลรักษาธรรมด้วยดี จะอยู่ที่เราไม่ได้อยู่กับการสถานที่เวลานะ ที่ว่าเวลานั้น ศาสนาจะหมดจะสิ้นสุดเรื่องมรรคเรื่องผลนิพพานไม่มีนั่นมันเป็นเรื่องของกิเลสมาหลอกลวงโลก ผู้ทำดีมีอยู่ผู้ชำระกิเลสมีอยู่ กิเลสก็ต้องหมดไปสิ้นไปจนครองตัวเป็นอรหันต์ขึ้นมาได้นี่เป็นงานของพระพุทธเจ้าที่ฆ่ากิเลสได้ผลขึ้นมาแต่งานกิเลสที่มันต่อสู้กับธรรมมันก็บอกว่าบำเพ็ญเพียรทำคุณงามความดีอะไรไม่ได้มรรคได้ผลทำบาปไม่ได้บาปทำบุญไม่ได้บุญ สวรรค์ไม่มีนิพพานไม่มีนี่คือกิเลสมันหลอกลวงโลกโลกที่โง่เขลาปัญญาก็วิ่งตามกิเลสสร้างแต่บาปแต่กรรมตายแล้วไปจมในนรก แออัดแน่นกันอยู่นั่นเห็นไหมล่ะกิเลสมันเคยโกหกมาตั้งกับตั้งกันควรที่เราจะได้รู้เนื้อรู้ตัวจากธรรมผู้เจ้าที่ทรงแนะนำสั่งสอนว่ากิเลสเป็นไผ่ซะบ้างนะ นี่ไม่เห็นกิเลสเป็นภัยแล้วที่ เห็นกิเลสเป็น คู่มิตรคู่สหายแล้วตายไปกี่กับกี่กันก็ตายเพราะอำนาจกิเลสหลอกลวงอยู่นั่นแหละ พากันจำหมดทุกผู้ทุกคนนะ วันนี้ก็เทศมา2 พัก 3 พักแล้วเป็นห่วงลูกหลานนะ เอาให้ได้ทรงมรรคทรงผลพระเราบวชมาไม่ได้ทรงมรรคทรงผลนี่เสียเกียรติของพระว่า พระพุทธเจ้าศาสนาพระพุทธเจ้าเป็นศาสนาที่ทรงมรรคทรงผลเป็นตลาดแห่งมรรคผลนิพพานอยู่กับพุทธศาสนาของเราแต่ทำไมเรามาครองอดครองธรรมด้วยเพศของพระแล้วได้แต่ความโลภความโกรธความหลงซึ่งเป็นเรื่องส้วมเรื่องฐานเต็มหัวใจ มันใช้ได้อะไรล่ะ ขายหน้าตัวเอง ชำระมันออกให้หมดเรื่องส้วมเรื่องฐานให้มีทองคำธรรมชาติอยู่ภายในจิตใจของเรา ไปที่ไหนสง่างามไปหมดจิตใจที่บริสุทธิ์แล้วนี่สง่าจ้าไปหมด ไม่มีวันมีคืนมีปีมีเดือน เป็นความพออยู่นั่นเป็นบรมสุขคือใจของท่านผู้บริสุทธิ์ทำกับใจเป็นเดียวกันแล้วนั่นแหละนิพพานังปรมังสุขขังพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งสุขอยู่ที่ หัวใจของผู้สิ้นกิเลสตัวเลวร้ายตัวสกปรกทั้งหลายนั่นแหละ พอกิเลสออกจากใจแล้วสะอาดสุดยอดนั่นแหละความสุขก็เต็มเหนี่ยวเลย ถ้าเอากิเลสมาประดับให้เป็นความสุขโอ้ยมันก็เหมือนกับเอาส้วมเอาฐานมาประดับมันสุขไหมมันดีไหมสวยงามไหมเอาประดับเอาส้วมเอาฐานมาประดับคน พิจารณาต้องเอาธรรมมาประดับ มันถึงสวยงามสง่างามอยู่ที่ไหนเย็นไปหมดนะ ลูกหลานหลวงตานี่เป็นห่วงเป็นใย ในเรื่อง อรรถเรื่องธรรมมรรคผลนิพพานท้าทายตลอดมาพระพุทธเจ้าสอนเพื่อมรรคเพื่อผลถ้ามรรคผลไม่มีผู้เจ้าสอนหาอะไร พระพุทธเจ้าก็ทรงมรรคทรงผลมาแล้วสอนบรรดาสัตว์ทั้งหลายก็สอนเพื่อมรรคเพื่อผลเหตุไรเราจึงให้กิเลสมาหลอกว่ามรรคผลไม่มีนิพพานไม่มี อันนั้นมันไม่ใช่ศาสดามันเป็นกิเลสข้าศึกของธรรมต่างหากเราไปเชื่อมันเราตายนะพระก็จำเอาไว้นะเอาละวันนี้เทศเพียงเท่านั้นละไม่เทศมากละพอใจแล้วนั้น มันหนักแล้วผู้นี้เทศเหนื่อยแล้วเอาละพอ เทศเท่านั้นแหละพวกประชาชนญาติโยมก็เทศแล้วตอนบ่ายวันนี้นะใหญ่เทศอะไรนักหนามา มันหมดแล้วหลวงตาป.3งัดออกมาก็มีแต่ของเก่านั่นแหละมันไม่มีอะไรแหละ